สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษ กลับมาพบมาพ้อกับทางร้านประกิจรถไถกันอีกแล้วมื้อนี้เป็นคลิปประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าครับผม เป็นยังไงเนาะ <laughs> ถือเลขกันแน่บ่ เลขออกมาเนี่ยโอ้ยบ่ได้ไกลเลยผม อ่ะซื้อเลขได้แต่กระดาษซื้อสารยังได้ปูนอนครับผมพี่น้องอ่ะมาเบิ่งรถเฮาดีกว่ามื้อนี้ มื้อนี้มีรถใหม่เบิ่งอยู่สองคันสองรุ่น เป็นของคูโบต้าสามสิบห้าเออ ยันมาสามสิบห้าแรง ที แอล เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ กับ สี่สิบเจ็ดแรง ซึ่งสี่สิบเจ็ดแรงนี่จะเป็นรถอ่าที่ว่า พิเศษเนี่ยก็คือเพิ่นสิมี ชุดตัก ตักหินตักทรายตักฝุ่น ตักดิน สำหรับพี่น้องที่แบบว่ามีร้านมันเนาะมีร้านมัน หรือว่า อาจสิเป็นแบบว่า เอาไปตักฝุ่นตักฝอยตักขี้งัวขี้ควาย สี่เจ็ดคันนี้เครื่องดีครับผมเป็นคนไปคัดเลือกมาเอง มีชุดตักมาให้ชุดตักใหญ่ๆงามๆเลยบ่มีหัวซึม แล้วพิเศษที่ว่าบางคันเนาะบางคันเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าอ่ะมาเบิ่งเลยดีกว่าเป็นจังได บางคันที่ว่ามันมีตัก มันสิบ่มีชุดดันดินหนามาให้ แต่พิเศษคันนี้มีชุดดันดินหนามาให้เด้แต่ว่าถ้าเราถอดออกซื่อๆตอนติดตักนี่เราถอดออกซื่อๆแต่บัดยามบัดยามเอ่อ เราอยากสิถอดชุดนี้ออกแม่นบ่ ถอดชุดนี้ออกถอด ถอดชุด อ่าเปเปอร์นี่แค่สองโต๊ะครับ ถอดสลักออก ถอดสลักออก เราแล่นออกแล่นออกได้เลย ถอดสลักตัวนี้ออก แล้วก็ถอดเปเปอร์ออก แล่นออกได้เลยบัดนี้ก็เป็นรถสี่สิบเจ็ดปกติ แต่ว่าสมมุติว่าเราอยากสิตักฝุ่นตักขี้งัวขี้ควายเนาะตักมันตักหยัง แล่นมาสวมปุ๊บ เป็นชุดยกชุดตักได้ บ่หัวบ่ซึมกระบอกใหญ่ๆซื้อมาติดมานี่แสนกว่าบาทเด้พี่น้องแต่รถคันนี้บอกเลยว่าอเนกประสงค์ค่อนข้างว่าสิอเนกประสงค์แถมเครื่องดีเกียร์ดีอีกพี่น้องสำหรับพี่น้องที่หาอยู่เด้อ อีกคันหนึ่งครับ เป็นยันมา อี เอฟ สามห้าสอง ที แอล เอ็กซ์ ในสติกเกอร์เพิ่นติด แอล เอ็กซ์ แต่ แอล เอ็กซ์ น้ำเพิ่น คันนี้บ่มีเล่มทะเบียนแต่ว่าราคาถูกแน่นอนราคาบ่แพง ราคาไม่แรงแน่นอน ซึ่งเครื่องเกียร์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเสียทีมงานมาลองขับลองไถเบิ่ง อ่ะปิงแจ็คมาเร็ว พอได้ใส่พี่น้อง พอได้ใส่พี่น้องคันนี้บอกเลยว่าพอได้ใส่ อ่ายางหนาเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คันดินหนาโอเค ผานหลังโอ้ยางหลังนี่ยางหลังนี่เหลือหกสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังเหลือหกสิบเปอร์เซ็นต์ ผานหลังนี่ผานหาพี่น้องเด้อเดี๋ยวเป็นผานหา ด้านหลังกะสาซานเดี๋ยวอยู่พอเก็บหัวซื้อใหม่แล้ว ส่วนสี่สิบเจ็ดคันนี้จริงๆแล้วมันบ่มีอุปกรณ์ด้านหลังมาบ่มีทวงหลังมา แต่ว่าผมหนึ่ง หาผานสามใส่ไห่เพราะมันได้ทวงหลังผานสี่ไหม ผานสี่ใส่ไห่เพราะมันได้ทวงหลัง เดี๋ยวสิลองขับลองยกลองอะไรเบิ่งอ่ะปิงถอยออกไปก่อน อ่ะฟังเสียงสตาร์ทสตาร์ทง่ายครับ อ่ะปิงพอกันปิงพอกัน อ่ะแจ็คสตาร์ทเบิ่ง พอกันจอดจอด อ่ะอันนี้เครื่องนี้อ่ะยกยกตามบนท่า นี่เป็นไง ยกได้สูงครับแบบสูงเลย สูงเลย โอเคโอเคโอเค ขับรถบ้างขับรถบ้าง นี่ นี่ใส่งานได้ครับใส่งานได้ เดี๋ยวร้อยไปหนีกัน แจ็คไปตักดินมากัน ตักดินมากัน ตักดินเราก็เทของหลุมอยู่บ้าง เครื่องดีเครื่องดีครับเครื่องดี คุณนานแน่นๆเลย เป็นบ่เนาะบ่เคยขับ อ่าลองดูกัน มันมันมันไม่งมมันไม่งม อเนกประสงค์พออย่างพอมันมีชุดใบดันดินหนามาให้ บางคันนี่มีแค่ชุดตัก เออ ใส่งานจริงครับผม <laughs> อ่ะถอยมา เป็นไงพี่น้องโอ้ บัดน้ำนั่นก็เอาไปไถนาไถยังได้ตักคุณตักฝอยได้ คันนี้เครื่องดีๆแบบนี้ อ่ะเครื่องดีๆแบบนี้ดันดินหนา ผานบุกเบิก แถมให้ พร้อมชุดตัก เอาไปแค่ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทพี่น้อง เล่มทะเบียนพร้อมปีห้าหก เล่มทะเบียนพร้อมปีห้าหกคันนี้ถือแบบว่าเครื่องนี้โอเคแล้วล่ะการันตีให้เลยรับประกันเครื่องให้เลยเครื่องดี ปีห้าหก ยางหน้ายางหลังพอได้ใช้ เฉพาะชุดดันดินนี่ก็เป็นแสน เฉพาะชุดดันดินนี่ก็เป็นแสน แต่ไม่ได้พูดถึงว่าเทียบตัวรถ ซ้ำสองแสนกว่าบาทพี่น้องอ้าวสองแสนกว่าบาทนี่ราคาสามสิบหกแรงเด้ให้เปรียบเทียบจังซี่ แต่ตัวนี้มันอเนกประสงค์โดยที่ว่าใบดันดินหนาเวลาเขาอยากปลดตัวนี้เนาะเอาถอดใบ อ่าไว้ตากไว้เอาดันดินหนามาใส่ซ้ำรถสี่เจ็ดปกติถอดไม่ยากถอดไม่ยากมามาเบิงมาลองขับลองไถลองถอดให้เบิงพาสอนถอด อ่ะปิงเอาสามสิบห้าไปเบิง เบิ่งครับคันนี้ราคาบ่ถึงแสนนะพี่น้องเด้อแต่ว่าต้องไหวต้องไหวต้องค่อยสิได้ บอกเลยว่าคันนี้ เอาแบบ เอามาจัดโปรให้พี่น้องเลยสำหรับคนที่บ่ถึงเลข อ่ะเบิ่งตอนดันดินมาเบิ่งกำลังเบิ่งเป็นจังได สาม สามสิบห้าแล้วนี่ก็ระบบเกียร์สะเทินเดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังแปดเกียร์ครับคล่องตัวสำหรับพี่น้องที่เอาไปใส่ในครอบครัว เหตุงานไถนาเจ้าของนี่ว่ะสบายๆครับ ยี่สิบสามสิบไร่สบายๆร้อยไร่นี่ สบายๆเลยล่ะ โอเคมามา ลงน้ำลงไถเลยไหน โอเค แดดไหมแดดไหมโอเคแดดไหม โอเคขอบคุณไลค์ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวปิง อ่าสตาร์ทอีกทีนึงกัน อ่ามาพี่พี่น้องฟังนะครับ คันนี้ อ่ามาเบิ่งมาเบิ่ง คันนี้หางกระตุกนะพี่น้องเด้อ ต้องบอกว่ากันหางกระตุก หางกระตุก ต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้นี่อ่าเขาสิแจ้งรายละเอียด ให้ได้มากได้หลายที่สุดก็คือว่าคันนี้นี่เอาไปที่ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้ อ่าส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตร เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยก็คือได้รถ ถือว่าพอใช้ ถือว่าพอใส่จังซี่สำหรับคนที่แบบว่าอยากได้รถดีแต่อยากได้รถถูก มันก็ ตรงๆเลยส่ำนี้ถือว่าพอใส่ผม ผมบอกว่าพอใส่ คันแม่นว่า โลกสวย ปัดผ่าน โลกสวยปัดผ่าน เปรียบเทียบใส่กับ เค อาร์ ที หรือว่าเปรียบเทียบใส่กับพวกรถ ไถนาเดินตามคันนี้ราคาบ่ถึงแสนแต่ว่าได้ขับเคลื่อนสี่ล้อเอาไปติดเผา พี ที โอ เอ่อเอาเอาไปติดเครื่องตัดหญ้าตัดหยังใส่โรตารี่หรือหยังได้หมดมีนาซ้ำสามสิบสี่สิบไร่ร้อยไร่สบายสบายครับคันนี้ หางกระตุกมีผลหยังบ่ หางกระตุกบ่ได้เอ่อแค่มันเสียของรำคาญ มันจะเป็นโอลิงอยู่ใต้ฝาหายแต่ว่าคันแม่นถามมาให้แก้ได้บ่แก้ได้ แต่ว่าราคามันก็ต้องบ่เป็นราคานี่เด้อพี่น้องเด้อต้องบอกไว้ก่อน
วันนี้จัดโปร
อ่ามื้อนี้จัดโปรเอาไปราคาบ่ให้ถึงแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้ เครื่องดีบ่มีไอน้ำบ่ดันสามห้าสอง ที แอล เอ็กซ์ ดันดินหน้า ผานหลัง เก้าหมื่นเก้าพัน อ่ะผู้ใดไว้ผู้ใดนั้นผู้นั้นได้ครับผม แต่ว่าคันนี้บอกเลยว่าการันตีเครื่องดี การันตีเครื่องดีรอนานแน่นๆเดี๋ยวจะเปลี่ยนลูกหมากให้ลูกหมากอ่าหลวมนิดนึงแต่ลูกปืนแน่นผมเป็นผมเป็นคนไปขัดมาเองรถคันนี้ ขัดทรงขัดสีล่างเฮ็ดทรงสีนั่นสีงามเลย อเนกประสงค์ครับมีไว้บ่เสียหลายเด้อพี่น้องเด้อ มีไว้บ่เสียหลายบ่ได้ใส่ก็บ่เป็นหยังจอดไว้ถิ่มไปปีๆก็บ่หยังเบิ่งมันมันมันยังแน่นยังหนาอยู่ เดี๋ยวมื้ออื่น สิพาเบิ่งรถสี่สิบเจ็ด สามสิบหกก็เข้ามาใหม่อยู่สี่สิบเจ็ดเข้าใหม่สี่สิบเจ็ดราคาบ่ถึงสามแสน มื้อนี้มาให้เบิ่ง
ห้าศูนย์
อ่าห้าสิบก็มี ห้าสิบก็มี สามสิบหกก็มีสามสิบเก้าก็มีแต่ว่าไว้เป็นมื้ออื่นมื้อนี้ฝากไว้สองคันครับสำหรับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ติดตัก ดันดินหน้า ชุดตักแล้วก็ผานบุกเบิก ครับยันมาสามสิบห้าแรง เก้าหมื่นเก้าพัน สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ราคานี่ทั้งสองครั้งจะส่งฟรีเก่าอยากลองขับลองไถ ลองดันดินลองกำลังเบิงมาเบิงได้อยู่ครับอยู่บ้านก้านเหลืองตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด แปด หก แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า ไปไม่ฮอดจอดไม่ถึงโทรหาได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะมื้อนี้บ่เว้าหลายอย่าห่างขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจลูกหลานขอบคุณและสวัสดีครับ